สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เช้าวันนี้นะคะปาก็จะเตรียมส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ อยู่ด้านหลังของปานี้เลย จะเป็นรุ่น X Series Speed นะคะ ลูกค้าก็ใช้งานด้วยค่ะ ก็จะติดตั้งพร้อมคอกให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมจดทะเบียนให้ลูกค้าเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีการส่งมอบเช้านี้นะคะ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆก่อนค่ะ นี่เลย เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะคะ โหเท่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดการแต่งรถของลูกค้าเคสนี้ภายในคลิปกันเลยนะคะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรถรุ่น Speed X Series ค่ะ
โฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สำหรับรุ่นนี้จะมีสองสีค่ะ มีสีขาวและสีดำ สีดำจะแพงขึ้นนะคะ แพงกว่าสีขาว เจ็ดพัน บาทนะคะ ราคาตัวรถจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะคะ ขายดีมากๆเลยค่ะ มาดูด้านหน้าของตัวรถก่อนนะคะ ฝากระโปรงนะคะ จะเป็นตัวสติกเกอร์ X นะคะ คาดตรงกลางค่ะ ถัดมาค่ะ จะเป็น Isuzu สีแดงนะคะ มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ และกระจังหน้าค่ะ เปลี่ยนใหม่ค่ะ กระจังหน้า กระจังหน้าโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ จะเป็นทูโทนค่ะ สีดำและสีแดง จะออกสีแดงเลือดหมูนะคะ ด้านในจะเป็นเคปราค่ะ รุ่นนี้จะมีสเกิร์ตรอบคันนะคะ นี่เลย สเกิร์ตด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลังค่ะ เดี๋ยวไปดูสเกิร์ตส่วนของด้านหน้านะคะ จะเป็นสีขาวเก็บ ข้างล่างจะเป็นลายเคปล่าค่ะ ตัดสีแดงนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ อันนี้คือจะเปิดอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ ไฟนี้นะคะ สตาร์ทรถก็ติดเลยค่ะ ส่วนด้านล่างค่ะ จะเป็นไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกนะคะ จะอยู่คู่กันด้านล่างค่ะ สำหรับลูกค้าเคสนี้นะคะ ก็เป็นลูกค้าที่นำไปใช้วิ่งส่งของนะคะ แต่ส่งของก็ไม่ได้หนักมากนะคะ ก็เลยมีการแต่งแอบซิ่งหน่อยๆค่ะ และก็ยังใช้ส่งของได้ด้วยนะคะ มาดูสเปคการแต่งแม็กของลูกค้าเคสนี้กันเลยค่ะ จะเป็นแม็กเวลนะคะ ขอบแดงค่ะ ขนาดยางค่ะ สองสี่ห้า นะคะ สองเจ็ดห้า ขอบ สิบแปด นะคะ ของแถมนะคะ ครอบดุมน็อต ครอบเบรกจะเป็นสีแดงค่ะ สเต็ปการจัดทรงนะคะ โหลดหน้าสองหลังสาม แอบเท่นะคะ และยังใช้งานได้ด้วยค่ะ ในส่วนของฟิล์มนะคะ มาดูสเปคฟิล์มค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ ด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เข้มเลยค่ะ พี่เขาบอกว่าคันเก่าติด บางๆแล้วร้อนมากๆเลย คันนี้ก็เลยจะขอเป็นเข้มๆหน่อยนะคะ มาดูภายในออกภายนอกนะคะ ก็สว่างค่ะ แต่ถ้ากลางคืนก็จะเข้ม หน่อย ในส่วนของกันสาดนะคะ เราติดตั้งเรียบร้อยให้เรียบร้อยเลยค่ะ
สำหรับคอกด้านหลังนะคะ จะเป็นคอกสามแถวค่ะ คอกเสมอหัวเก๋งนะคะ อันนี้เราจะมีการจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือลูกค้าออกไปก็วิ่งใช้งานได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทัก หาปาได้เลยค่ะ
ในส่วนของด้านท้ายนะคะ สเกิร์ตด้านท้ายค่ะ รอบคันค่ะ ก็ด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์คาดตรงกลางนะคะ รุ่น X Series ค่ะ สเกิร์ตดำขาวนะคะ ภายในค่ะ เบาะผ้ากำมะหยี่ค่ะ ตัดสีแดง มีตัว X คาดด้วยนะคะ แคปจะเปิดได้ เก้าสิบ องศาเลยนะคะ นี่เลย เปิดกว้างมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้ จะมาพร้อมหน้าจอเจ็ดนิ้วค่ะ และมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ หก สปีดนะคะ เกียร์ เกียร์ถอยหลังยกวงแหวนขึ้นนะคะ ผลักไป ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะมีลูกเล่นนะคะ เป็นสีแดงดำนะคะ คาด ข้างหน้าเลยค่ะ และในส่วนของด้านข้างก็มีตัด ลูกเล่นให้ด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ก็สำหรับสายบรรทุกเบาๆนะคะ ก็สามารถเป็นทางเลือกได้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ก็ทักถามปาได้เลยนะคะ ฝาก ฝากช่อง YouTube ของปาด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ